คลิปนี้นะคะ ขวัญจะพาเพื่อนๆมาเดินเล่นสวนสาธารณะสวนบวกหาดค่ะ ซึ่งเป็นสวนสาธารณะที่เก่าแก่ที่สุดของเชียงใหม่แห่งหนึ่งเลยนะคะ เพื่อนๆถ้าเกิดได้มาเที่ยวเชียงใหม่ในงานไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยก็จะ คุ้นเคยนะคะว่า สวนนี้นะคะเป็นสถานที่ในการจัดงานไม้ดอกไม้ประดับของเชียงใหม่แทบทุกปีเลยนะคะ และวันนี้นะคะเราจะมาชมบรรยากาศทั่วไปของสวนสาธารณะนะคะ รวมทั้งน้องนกค่ะ ทั้งหลายนะคะ หาของกินแล้วก็อยู่อาศัยที่ในสวนนี้ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นดอกไม้สวยงามค่ะ ในสวนนี้นะคะจะมีอ่างเลี้ยงปลาเยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็มีปลาสวยงามนะคะ ตัวโตมาก แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆคง enjoy กับสวนสาธารณะแห่งนี้นะคะ